มาส่องดูว่านกาฝากจ้า นี่ว่านกาฝากข้างบ้านนะคะ เป็นว่านดอกเงินดอกทองนะคะ ถามว่าว่านมีความพิเศษต่างจากว่านของคนอื่นๆที่ไหนยังไง ความพิเศษสำหรับต้นนี้ก็คือมันเป็นว่านดอกทองที่เป็นว่านกาฝากนะคะ ไม่ได้ปลูก แต่อยู่ๆก็เกิดขึ้นเอง ทั้งๆที่ว่าไม่มีตรงนี้ไม่มีหัวหรือว่าไม่เคยปลูกมาก่อนนะคะ อยู่ๆขึ้นเอง ก็เลยยกให้เป็นว่านกาฝากนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นนกไปกินอะไรที่ไหนมาแล้วมาขี้ใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อดีของว่านตัวนี้ก็เป็นว่านกาฝากนะคะ ก็เลยมาถ่ายมาลงให้ดู เคยถ่ายแวบๆให้ดูแล้ว แต่วันนี้ให้ดูเต็มๆเนาะ นี่แหละค่ะ ว่านกาฝาก หรือจะเรียกอีกทีอีกอย่างว่าว่านดอกทองนะคะ อันนี้เขาเรียกกันก็จะเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ถ้าอยู่ในโหมดของความเชื่อ ก็คือเป็นไม้มงคล อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงที่เป็นกาฝากนะคะ โอเคค่ะ